โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เว็บVIP Store Shop นะครับ ผมก็จะมาจัด ID กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนก็ก่อนอื่นผมก็มีโค้ดมาแจกทุกคนนั่นเองนะผมก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะครับ โอเค แล้วก็ให้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมเลยนะครับ นี่นะครับ โค้ดนี้เลยนะครับ VIP T KT แล้วก็ 5 นั่นเองนะครับผมกดตรวจสอบการทำรายการได้เลยนะครับ โอเคนะครับแลกโค้ดสำเร็จนะผมก็จะได้มา 6 บาทนั่นเอง ทุกคนได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันดูได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ได้ทำการเติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม100 เครดิตนะผมก็ได้โค้ดมา 6 เครดิตนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวิธีการเติมเงินสำหรับคนที่เติมไม่เป็นก็อยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ส่วนการเติมเงินก็อยู่ทางช่องทางด้านบนนี้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไม่ได้รอเลยนะครับเรามาจัด ID กันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับครั้งนี้นะครับทุกคนก็เราจะมาจัดเป็น ID มหารวยนะครับ ก็หลังจากที่เราไม่ได้จัดมาค่อนข้างนานนะครับ ทุกคนก็ลุ้นรับหมวกเอฟด้วยนะครับลุ้นรับปืน7นะครับแล้วก็หมัดครับ โอเคเดี๋ยวเรากดซื้อสินค้าไปเลยดีกว่านะครับ โอเคนะทุกคนก็ซื้อสินค้าสำเร็จนั่นเองนะครับผมยินดีด้วยคุณได้รับID มหารวยนะครับก็ได้เป็นอีเมลของ Facebook นะครับผมก็รหัสผ่านอยู่ทางด้านหลังนี้เลยนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับผมก็จะมีจุดบอกอยู่นะครับ โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่า ID มหารวยของเรานั้นมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนโอเคไปกันเลยโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน ID มหารวยของเราที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นทางด้านปืน7นะครับผมก็ลูกซองนะเก่งลูกซองมาก่อนนะครับ2โมงนั่นเอง ก็รหัสนี้ก็มีทั้งหมด3กระบอกนั่นเองนะครับทุกคนก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปจัดกันดูได้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็ให้ดูแนวทางเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนั่นเองนะครับผมก็ส่วนคลิปหน้าจะเป็นไอเดียอะไรก็ลองคอมเมนต์กันดูได้ผมจะจัดตามคอมเมนต์นั่นเองนะครับทุกคนก็คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ